ปัฐวิกรณ์แห่งนี้นะครับ ฝนตกลงมาโดยตลอด แต่พี่น้องก็ยังไม่ท้อไม่ถอย ยังอยู่กับพวกเราผมขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับ และขอกราบสวัสดี ไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่รับชมเวทีผ่าความจริงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ สถานีโทรทัศน์ Blue Sky T News หรือช่องทางทางอินเทอร์เน็ตอื่นๆ พี่น้องที่เคารพครับ เวทีผ่าความจริง เวทีนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เวทีที่58แล้ว พี่คุณป้าคนนี้จะจำได้ดีกว่าผมเพราะไปมากกว่าผมอีกปรบมือให้หน่อยครับ เวทีที่58แล้ว อีก2เวทีก็จะครบ60จะได้จัดแซยิดกันสักที พี่น้องครับ เราเริ่มต้นเวทีผ่าความจริงตั้งแต่เวทีที่1พูดมาเสมอครับ ว่าเวทีผ่าความจริงของพรรคประชาธิปัตย์และภาคประชาชนนั้น ไม่ใช่เรื่องของการล้มล้างรัฐบาล แต่เป็นเรื่องของการขัดขวางการที่รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจจะเอาอำนาจนั้นไปออกกฎหมายหรือไปกระทำการใดที่ผิดต่อประชาชนและประเทศชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เราพูดกันมาตลอด ก็คือกฎหมายนิรโทษกรรม เราคาดการณ์กันไว้ครับพวกผมที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่หลังเวทีพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านคาดการณ์กันไว้แล้ว ว่ารัฐบาลชุดนี้ เมื่อเข้ามามีอำนาจ สุดท้ายแล้ว เป้าหมายหลักของเขา ก็คือเรื่องของการออกกฎหมายล้างผิด ที่ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้เพราะว่า พี่น้องครับ อันนี้ดอกกุหลาบจากฝรั่งเศสนะฮะเมื่อกี้พี่เขาบอก ขอบคุณครับ ที่ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ก็เพราะว่า พี่น้องเห็นไหมล่ะครับ การเลือกตั้งเมื่อปี 2554 พรรคเพื่อไทยออกนโยบายหลายอย่างครับ ออกนโยบายเรื่องจำนำข้าว 15,000 บาททุกเมล็ด เรียกว่าจำนำ 15,000 ซื้อ 15,000 ทั้งประเทศไม่อั้น พรรคเพื่อไทยออกนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ300 บาททั้งประเทศทำทันที พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะให้เงินเดือนปริญญาตรี 15,000 บาทเท่ากันทั้งประเทศ เป็นยังไงครับ สุดท้ายทั้ง3นโยบาย 15,000 บาททำไปปีครึ่งจำนำข้าวเจ๊ง 230,000 ล้าน วันนี้บอกแล้วครับเดือนตุลานี้ จะพยายามหาทางให้เหลือ 12,000 บาทให้ได้ เพราะรัฐบาลขาดทุนบักโกรกหมดแล้วพี่น้องครับ ค่าแรง300 บาทก็เหมือนกัน เดิมบอกว่าทำทันทีทั้งประเทศจำได้ไหมครับ ป้ายหาเสียงแถวนี้ต้องมี ปรากฏว่าพอเข้ามาเป็นรัฐบาล ปีแรกผ่านไปก็ยังไม่ได้ทำมาทำเอาปีที่สอง แล้วก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ขณะนี้บางแห่งก็ไปเอาค่าสวัสดิการต่างๆมาบวกเป็นค่าแรงแรงงานไม่ได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติม เงินเดือน 15,000 บาทก็เช่นเดียวกัน เงินเดือน 15,000 บาทเขียนบนป้ายบอกทั้งประเทศปริญญาตรี แต่พอได้รับเลือกตั้ง เห็นไหมครับ จะไปบังคับเอกชนเขาไม่ได้ สุดท้ายก็ให้ได้เฉพาะราชการแล้วทำหลังจากนั้น1 ปีโดยไปตัดสวัสดิการส่วนอื่นออก ที่ผมกราบเรียนว่านโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นจำนำข้าว 15,000 ค่าแรง300 บาทหรือแม้แต่เงินเดือนปริญญาตรี ที่มันไม่เรียบร้อยที่มันทำไม่ได้ทำได้ช้าบ้างทำได้แป๊บเดียวต้องเลิกบ้าง เพราะเป็นการคิดนโยบายแบบไม่รับผิดชอบครับ คิดแต่ว่าทำยังไงก็ได้ ให้ปี 2554 เลือกตั้งให้ชนะพรรคประชาธิปัตย์ ทำยังไงก็ได้ให้ได้รับเสียงข้างมากกลับเข้ามาเป็นรัฐบาล แต่ที่อยากเป็นมากขนาดนั้นไม่ใช่เพราะบอกอยากจะเอานโยบายเหล่านี้ไปดูแลประชาชน แต่ที่ต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ในวันนั้น เพราะวันนี้ไงครับเขาจะออกกฎหมายล้างผิดนิรโทษกรรม นี่คือคำตอบทั้งหมดครับ ว่าทำไมต้องออกทุกอย่างให้มันดูหวือหวา ประชาธิปัตย์วันนั้นบอกค่าแรง25% ทางนู้นเกทับ300 บาท ประชาธิปัตย์ประกันรายได้ประชาชนชอบทั้งประเทศพรรคเพื่อไทยกลัวว่าเดี๋ยวประชาธิปัตย์มีคะแนนไปคิด 15,000 บาทโดยรู้ทั้งรู้ว่าทำไม่ได้ตลอดรอดฝั่ง รู้ทั้งรู้ว่าเรื่องนี้ไม่สามารถจะทำได้ทั้ง4 ปี แต่ก็เอาครับ เอาเพราะว่าเขาจำเป็นต้องชนะเลือกตั้ง เขาจำเป็นต้องได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศให้มากเขาไว้ เพื่อยึดเสียงข้างมากในรัฐสภา ในสภาผู้แทนราษฎร เป้าหมายเขามีเท่านี้แหละครับผมกราบเรียนพี่น้อง ว่าวันนี้มันมาถึงแล้ว วันที่ความต้องการสูงสุดของพวกเขาก็คือกฎหมายล้างผิด ถามว่าทำไมต้องการกฎหมายล้างผิดมากมายขนาดนี้ พี่น้องที่รบครับ ถ้าเรากลับไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นในปี 2553 เกิดเหตุการณ์ยิงระเบิดไปที่วัดพระแก้ว เกิดเหตุการณ์ยิง M67 ทำให้คุณธัญนันท์แถบทองแม่ค้าที่มาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเสียชีวิตที่แยกศาลาแดง เกิดเหตุการณ์ยิงระเบิด M6 มีเหตุการณ์เผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์เผาห้างเซ็นเตอร์วันและอีกหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร มีเหตุการณ์เผาศาลากลางที่อุดรธานีอุบลราชธานีขอนแก่นมุกดาหาร สิ่งเหล่านี้โทษอาญา สิ่งเหล่านี้คือคดีก่อการร้าย สิ่งเหล่านี้บางคดีโทษถึงประหารชีวิต นี่เป็นสาเหตุครับ ว่าทำไมต้องออกไม่ได้กฎหมายนิรโทษกรรม และผมเคยเรียนพี่น้องว่าไอ้คนที่ทำอย่างนี้ทั้งหมด เท่านั้นแหละครับวันนี้ที่เรียกร้องหากฎหมายล้างผิด ประชาชนทั่วไปที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหนเดินออกมาชุมนุมโดยหลงผิดโดยชักชวนเชิญชวนออกมา วันนี้โดยส่วนใหญ่แล้วพ้นผิดหมดแล้วทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นที่พูดว่าจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมจะให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์แกนนำไม่เอาคนผิดหนักๆไม่เอาไม่จริงครับ วันนี้ถ้าเราปล่อยกฎหมายผ่านแบบนี้ไปได้ คนที่ฆ่าพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม คนที่ฆ่าตำรวจฆ่าทหารยิง6 ศพที่วัดปทุมวนารามเผาห้างเซ็นทรัลเผาห้างสถานที่ราชการ
ยอมได้ไหมล่ะครับพี่น้อง
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของประชาชน มันไม่ใช่เรื่องปรองดอง มันไม่ใช่เรื่องนำพาประเทศไปสู่สันติสงบอย่างที่คุณยิ่งลักษณ์พูด มันเป็นเพียงเอา คนที่ทำผิดอาญาคนที่เป็นโจรเหล่านี้ให้พ้นผิดเท่านั้นเอง นี่เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องเรียนรู้ครับ เราต้องรู้ว่าวันนี้เป้าหมายเขามีอยู่เท่านี้ เพราะเขารู้ครับ ว่าต่อให้เขาเป็นรัฐบาลอีก8 สมัย10 สมัย แต่ถ้าเขาออกกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ได้ สุดท้ายกระบวนการยุติธรรมจะเดินไปถึงตัวเขา สุดท้ายแกนนำคนของพวกเขาจะเดินเข้าคุกกันหมด นี่เป็นสาเหตุครับ ว่าทำไมต้องหลอกล่อพี่น้องด้วยนโยบายต่างๆเพื่อที่จะเอาคะแนนแล้วมาออกกฎหมายล้างผิดให้กับตัวเอง พี่น้องเห็นไหมล่ะครับ กฎหมายล้างผิด คนไปถามคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แกก็ท่องอยู่คำเดียว บอกว่าจะออกกฎหมายนี้เพื่อสร้างความปรองดองเพื่อสร้างความสงบให้เกิดสามัคคีกับคนในชาติ จริงๆเนี่ยผมอยากชวนต่างชาติเขามาดูนะ ผมอยากให้เขามาเห็นว่า บ้านเมืองไทยขณะนี้ นายกรัฐมนตรีของประเทศ กำลังจะเสนอกฎหมายเพื่อสร้างความสงบสร้างสันติสุขคืนให้กับประเทศ แต่ในขณะที่นายกประกาศกฎหมายสร้างความสงบนั้น นายกประกาศพรบความมั่นคงคุมสิทธิของประชาชน3 อำเภอในกรุงเทพมหานคร มันมีไหมล่ะครับประเทศไหนในโลกนี้ บอกจะเอากฎหมายเข้าสภา จะได้สามัคคีกันจะได้เจรจากันจะได้สงบสักที แต่ออกไปแล้วต้องออกกฎหมายพรบความมั่นคงมาคุมม็อบด้วยมันมีที่ไหนคุณยิ่งลักษณ์ เพราะฉะนั้นแค่เบื้องต้นมันก็ชัดอยู่แล้วครับว่ามันไม่ใช่กฎหมายเพื่อความสงบ มันไม่ใช่กฎหมายเพื่อลดความขัดแย้ง มันไม่ใช่กฎหมายที่จะนำประเทศไปสู่สันติ แต่มันเป็นกฎหมายที่จะทำให้แผ่นดินไทยลุกเป็นไฟอีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คุณยิ่งลักษณ์ก็รู้ครับ คุณยิ่งลักษณ์ก็รู้และก็ทราบดี แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไป ก็ต้องเดิน ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่วันที่เลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเข้ามา เพราะพี่น้องจะเห็นครับ วันนี้ทั้งนายกทั้งครม.ไม่มีเรื่องอื่นที่อยู่ในใจไม่มีเรื่องอื่นที่อยู่ในความสนใจ พี่น้องทางภาคใต้ เมื่อวันก่อนผมไปปราศัยที่อบจ.สงขลา พี่น้องที่ภาคใต้ก็บ่นกันเยอะ บอกว่าขณะนี้ยางพาราไม่ถึง60 บาทแล้วจะตายอยู่แล้ว คุณยิ่งลักษณ์หันมาสนใจหน่อย ปรากฏว่าขณะนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีแม้แต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรที่กำกับดูแล คือเปลี่ยนมา3 คนครับ เปลี่ยนมาคนแรกทำไม่ได้คนที่สองทำไม่ได้คนที่สามทำไม่ได้มันเลยเลิกทำเลยพี่น้อง ปาล์มน้ำมันครับ ขณะนี้เหลือ2 บาทกว่า พี่น้องที่สุราษฎร์ธานีที่ภาคใต้ย่ำแย่กันหมดแล้ว นายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยพูดถึงไม่เคยดูดำดูดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องเราไม่ได้ไล่รัฐบาลเราไล่ให้คุณไปทำงานให้ประชาชนสักทีเลิกทำงานให้พี่ชายได้แล้ว แล้วเดือนหน้านี้ครับ1 กันยา นี่วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ วันที่2วันที่3เอาวันเกิดหัวหน้าพรรคผมลืมได้ยังไงวะเนี่ย วันนี้วันที่3 สิงหาคม เหลืออีกประมาณ20 กว่าวัน แก๊สหุงต้ม LPG คุณยิ่งลักษณ์จะกระชากขึ้นให้ตามสัญญาแล้วครับ คือวันนั้นเราฟังกันไม่ดีเองไงพี่น้อง เราฟังกันไม่ดีเขาบอกจะกระชากค่าครองชีพให้เขาทำมือขึ้นอย่างนี้ เราไปตีความผิด เพราะฉะนั้นแก๊ส LPG วันที่1 กันยายนนี้จะถูกปรับขึ้นกิโลกรัมละ50 สตางค์เป็นเวลาติดต่อกัน12 เดือน เพราะฉะนั้นไอ้ถังที่ใช้กันเนี่ยครับถ้าสัก100 กิโล ถังละ270 บาทผมไปคำนวณให้แล้วครับพอครบปีหน้าเราจะได้ถังใช้แก๊สประมาณถังละ400 บาทขาดตัว นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราเรียกร้องว่าทำไม ไม่ไปดูแลปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำให้พี่น้อง ทำไมไม่ดูแลเรื่องปากท้องค่าครองชีพที่มันแพงขึ้น ทำไมไม่ไปดูแลปัญหาภาคใต้ที่มันเกิดเหตุระเบิดรายวัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับ ที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องปกป้องดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทย แต่เห็นไหมล่ะครับ วันนี้ไปเปิดดูหน้าหนังสือพิมพ์เถอะ แทบไม่มีเรื่องพวกนี้ พวกผมก็พูดกันปากเปียกปากแฉะนะครับ ต้องบอกพี่น้องก่อนผมเนี่ยพูดทุกวัน แต่เขาก็ไม่ลงให้บ้างไม่ออกทีวีให้บ้างได้เจอกันบ้างกับบลูสกายสายล่อฟ้า ได้เจอกันบ้างก็ผ่าความจริงแบบนี้ถึงต้องมาเล่าให้พี่น้องฟัง เราเรียกร้องครับ ให้เลิกทำงานให้กับส่วนตัวพรรคพวกครอบครัว เอาอำนาจที่ประชาชนมอบให้มาดูแลประชาชน แต่ไม่เกิดผลนะครับ วันนี้ก็จะเดินหน้า ผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมในวันที่ 7 สิงหา แต่ที่น่าแปลกใจ เมื่อวานนี้ ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราช ขึ้นมาที่ สนามบินกำลังจะบินกลับกรุงเทพมหานครสัก 2 ทุ่ม หันไปเห็นโทรทัศน์ที่สนามบิน เห็นท่านนายก ยืนท่องบทอะไรอยู่ คือผมแปลกใจเท่านั้นนะครับคือตาผมกับตานกไม่มองตากัน ผมก็ไม่รู้แกก้มมองอะไร เสียงก็ไม่ค่อยได้ยินแต่ก็เอาละ ผมก็ไปยืนใกล้ๆโทรทัศน์ ไปฟังว่าท่านนายกมีอะไรจะบอกประชาชน เริ่มต้นก็ดิบดีแล้วครับ เพื่อความปรองดองเพื่อความสมานฉันท์ดิฉันจะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีการแสดงออกจะรับฟังเสียงส่วนน้อย และจะเรียกทุกฝ่ายมาร่วมหารือกันหาทางออกให้กับประเทศ ผมไม่ได้พูดนะครับเมื่อสักครู่ แต่รับฟังเสียงส่วนน้อยคุณยิ่งลักษณ์ครับ พวกผม ไปเปิดเวทีผ่าความจริงที่ไหนถ้าเป็นพื้นที่สีแดงละเรื่อหรือสีแดงจัดพวกผมไม่เคยได้อยู่เป็นสุขเลยนี่เหรอครับรับฟังเสียงข้างน้อย พวกผมเดินทางไปไหนโดนปิดกั้นกีดขวาง ประชาชนคนไหนเห็นต่างกับรัฐบาลโดนข่มขีกดเหงทุกชนิดนี่เหรอครับท่านรับฟังเสียงส่วนน้อย แต่เอาละครับ ท่านมีเจตนาดีผมไม่ว่าผมก็รับฟังเมื่อวานนี้ บอกว่าจะรับฟังจะจัดทีมงานมาพูดคุยกับทุกฝ่าย แต่ปรากฏเป็นยังไงครับ เมื่อเช้านี้ในรายการยิ่งลักษณ์พบประชาชน ไปอธิบายความเสร็จว่าดิฉันอย่างนั้นดิฉันอย่างนี้ พอเขาไปถามว่าแล้วตกลงร่างกฎหมายล้างผิดที่อยู่ในสภาจะเอายังไงจะถอนไหม คุณยิ่งลักษณ์บอกอย่าตั้งเงื่อนไขถ้าตั้งเงื่อนไขแล้วคุยกันไม่ได้ ผมเรียนก่อนครับพวกผมไม่มีเงื่อนไข พี่น้องประชาชนที่นี่ไม่มีเงื่อนไข พวกเรามีเงื่อนไขอย่างเดียวคือท่านดูแลประชาชนให้เท่าเทียมสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในแผ่นดินอย่าไปล้างผิดให้กับพี่ชาย แล้วเงื่อนไขที่มันมีกฎหมายอยู่ในสภา7ฉบับมันไม่ใช่นายกนายขอหรือนายชวนนท์อยู่ตรงนี้ไปเสนอสภา มันเป็นของนายวรชัยเหมะณัฐวุฒิสายเกลือเฉลิมอยู่บำรุงมันพวกของท่านท่านเป็นคนไปสร้างเงื่อนไขต้องปลดเงื่อนไขอันนี้เสียก่อนประชาชนเขาถึงจะคุยด้วย เป็นยังไงล่ะครับ เมื่อวานบอกจะเจรจาพอมาวันนี้บอกไม่เอา จะเดินหน้าปรองดองโดยกฎหมาย7ฉบับล้างผิดให้คนผิดอาญาทุกชนิด แล้วผมถามว่าจะเชิญพวกผมไปคุยมันจะเหลืออะไรคุยกับคุณยิ่งลักษณ์ พูดมันดูเหมือนดีอะครับ บอกว่าจะเอาทุกฝ่ายมารับฟังแต่ในขณะที่ตัวเองก็เดินกฎหมายของตัวเองที่เป็นเป้าหมายของตัวเองไว้ผมบอกได้เลยคุณยิ่งลักษณ์พวกผมไม่หลงกลคุณอีกแล้ว นี่เป็นการซื้อเวลาเท่านั้นครับ เพราะเห็นว่าขณะนี้กองทัพประชาชนเข้มแข็งแข็งแรง ใช้พรบความมั่นคงจะขู่เขาเขาก็ไม่กลัว ใช้กฎหมายใช้ตำรวจหลายร้อยกองร้อยมาขู่เขาเขาก็ไม่กลัว จึงเป็นเหตุว่าเมื่อวานนี้ คุณยิ่งลักษณ์ต้องท่องบทฉุกเฉิน ผมเห็นใจแกนะครับเห็นแกอ่านไป3ย่อหน้าแล้วหน้าแกเหมือนจะหลับให้ได้ เพราะฉะนั้น มีหนทางเดียวครับ เราไม่มีเงื่อนไขอะไร คุณไปปลดล็อกทุกอย่างที่เป็นหนทางแห่งความขัดแย้งออกไปให้หมดเอากฎหมายนิรโทษกรรมทุกฉบับให้พ้นจากสภาแล้วเรามาเริ่มต้นหาความจริงนำพาประเทศไปสู่ความสงบสันติน่าท่านทำได้พวกเราทุกคนยินดีร่วมมือใช่ไหมครับ แต่ถ้าบอกว่า จะใช้ คำพูดสวยหรูหน้าตาสวยๆมาหลอกประชาชนเพื่อให้ผ่านพ้นวันที่7สิงหานี้ไปได้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางคุณยิ่งลักษณ์ และจริงๆแล้วที่บอกว่า อยากจะ หารือกับประชาชนอยากจะตั้งเวทีให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ผมกราบเรียนพี่น้องนะครับ ไม่ใช่ว่า2 ปีที่ผ่านมาพวกผมไม่เพียรพยายามที่จะบอกว่าเรามาตกลงหารือหาทางออกให้กับประเทศ ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์พูดทุกครั้ง ว่าเรายินดีที่จะร่วมกันหาทางออกกำหนดทิศทางให้มันชัดเจนที่ทุกคนทุกฝ่ายยอมรับได้ เคยไหมล่ะครับที่จะรับฟัง อย่าว่าแต่พรรคฝ่ายค้านเลยครับ ข้อเสนอของคอป.คณะกรรมการอิสระ ค้นหาความจริงเพื่อความปรองดอง ที่มีอาจารย์คณิต ณ นคร ทำงานให้กับคุณยิ่งลักษณ์มาปีกว่าๆก่อนหน้านั้นคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐกรหาเสียงก็บอกว่าจะสนับสนุนการทำงานของกรรมการชุดนี้ พอเข้ามาเป็นรัฐบาลให้เขาทำอีกปีกว่าๆผลสรุปออกมาไม่ถูกใจเท่านั้นนะครับไม่เอาเลย เอาอยู่อย่างเดียวคือเยียวยา แล้วเขาบอกนะครับเขาให้มา4ข้อนี่ผมอุตส่าห์ไปเอามาอ่านใหม่ ข้อที่เขาบอกเยียวยาเนี่ย เขาบอกให้เยียวยาอย่างจริงจังเป็นระบบและต่อเนื่องและไม่จำกัดเฉพาะการเยียวยาด้วยตัวเงินเท่านั้น แต่คุณยิ่งลักษณ์หยิบเฉพาะตรงนี้บอกอ๋อต้องเยียวยาเพราะฉะนั้นไปเบิกภาษีประชาชนไปจ่ายไปเลยหัวละ 7.75 ล้าน เลือกเอาเฉพาะที่อยากได้ครับ แต่ข้อเสนออื่นไม่ได้พูดถึงคอป.เสนอหลักๆมา4ข้อ บอกการดำเนินคดีคอป.เห็นว่าผู้กระทำผิดต้องมีความรับผิดชอบตามกฎหมาย โดยรัฐต้องนำตัวผู้กระทำผิดทุกฝ่ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งต้องดำเนินไปอย่างเสมอภาคและไม่เลือกปฏิบัติ เขาบอกให้เอาทุกฝ่ายเข้ามา พวกผมก็เข้าเลยครับคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพทุกคนที่เขาเกี่ยวข้องเขาก็ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค้นหาความจริงแล้ว แล้วทำไมคุณยิ่งลักษณ์ไม่หันกลับไปบอกลูกน้องล่ะครับ ก็ว่าถ้าสู้เพื่อประชาธิปไตยสู้เพื่อล้มอำมาตย์ล้มสองมาตรฐานไม่เคยทำอะไรผิดแล้วพวกมึงกลัวอะไรกระบวนการยุติธรรม ทำไมไม่บอกล่ะครับ ว่าไม่ต้องมาออกกฎหมายพิเศษไปสู้กันในกระบวนการต่างๆให้มันว่ากันไปบ้านเมืองก็เดินไปได้ วันก่อนคุณอุทัยพิมพ์ใจชน ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของบ้านเมืองก็ออกมาพูด บอกมันไม่มีความจำเป็นครับ ที่อยู่ดีๆบ้านเมืองมันสงบดีอยู่แล้ว ทุกคนอยากทำมาหากินอยากให้เศรษฐกิจดีอยากมีค่าครองชีพที่ถูกอยากขายสินค้าเกษตรให้ได้ราคาแพงๆนั่นเป็นหน้าที่รัฐบาลไปทำ แต่เรื่องของการพิสูจน์ความถูกความผิดสุจริตไม่สุจริตเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมรัฐบาลไม่ต้องแส่ไปยุ่งกับเขา นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนในประเทศก็เห็นตรงกันครับ และผมยืนยันว่าที่พวกเราทุกคนยืนต่อต้านกฎหมายตรงนี้ไม่ใช่เพราะพวกเราอย่างเดียว เราต้องการเห็นทุกคนที่กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เราต้องการเห็นคนที่ทำร้าย6ศพที่วัดปทุมวนารามไม่ว่าจะเป็นคุณกมลเกตหรืออีก5ศพคนที่ทำร้ายคนที่ยิงประชาชนต้องได้รับกรรมต้องได้รับผิด คนที่ทำร้ายฆ่าพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมและทหารอีก4นายที่แยกคอกวัวต้องได้รับโทษ คนที่เผาเซ็นทรัลเวิลด์ คนที่ทำร้ายคุณธัญนันท์แถบทองซึ่งมาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วถูกกระสุน M67 ตายไม่ใช่เพราะเรื่องการเมืองแต่เป็นเพราะมีการฆาตกรรม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์หาความจริง เมื่อได้ชุดความจริงมาเสียก่อน แล้วเราจึงจะพูดคุยถึงเรื่องการ ยกความผิดหรือการรับผิดที่มีการเรียนรู้แล้วให้อภัยกันได้ แต่วันนี้ยังไม่รู้ความจริง วันนี้ยังไม่รู้ว่าประเทศเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณมาออกกฎหมายนิรโทษกรรมอะไร สุดท้ายนะครับเวลาผมใกล้จะหมดแล้ว เมื่อสักครู่นั่งรถมาที่นี่ มีคนส่งคลิปข่าวหน้าพรรคเพื่อไทยมาให้ ผู้กองปูเข็ม ท่านไปอยู่ที่หน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อเช้านี้ ไปแสดงจุดยืนโดยสงบ แต่ปรากฏว่าเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วตำรวจมาหิ้วตัวไปที่สน.ในคลิปข่าวที่ส่งมา ผมได้ยินคนพูดหลายประการครับ แต่มีคนพูดคำหนึ่งที่ได้ยิน แล้วมันรู้สึกสะท้อนใจ เขาพูดว่า พวกเรารักชาติออกมาปกป้องชาติพวกคุณมาจับเราทำไม เขาพูดว่า คนที่มันหมิ่นพระบรมเดชานุภาพขององค์พระมหากษัตริย์ทำไมพวกคุณไม่ไปจับ และคำถามสุดท้ายที่เขาถามไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือคุณยังเป็นของในหลวงอยู่หรือเปล่า ผมไม่ตอบแทนเขา แต่ผมตอบแทนพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านทุกท่านได้ว่าพวกเรายังเป็นของในหลวงทุกคนครับ ผมเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านที่รับฟังเวทีผ่าความจริงที่นี่ทางบ้านหรือที่ไหนปฏิญาณตน ในใจก็ได้ครับ ว่าพวกเรา จะยอมสละชีพ เพื่อรักษาไว้เพื่อองค์สถาบันพระมหากษัตริย์ และเราจะร่วมกันต่อสู้ต่อไป เพื่อนำความถูกต้องให้กลับคืนสู่แผ่นดินไทยใช่ไหมครับ ผมขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราร่วมสู้กันต่อไปในเวลาที่รัฐบาลยังมีแนวคิดที่จะออกกฎหมายล้างผิดอย่างนี้ต่อไปสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ